กำลังเดินทางนะคะ ออกจากบ้านไปบางแสน ไปเก็บหอยแมลงภู่กัน เขาลือว่าที่บางแสนเก็บหอยแมลงภู่ฟรี อันนี้ได้ข้อมูลมาจากน้อง บ้านน้องธันวาพาลุยนะคะ เขาบอกน้ำจะลงตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 10 นี่เราจะไปบึงกัน นี่เพิ่งออกจากแหลมฉบังนะคะ ดูว่าจากบ้านเราแหลมฉบังไปบางแสนจะกี่นาทีนะคะพี่น้อง ไปนะ ศรีราชา ก็มีภูเขาเด้อ คิดถึงบ้านเลย เสมือนอยู่เมืองเหนือเลยเนาะ มีเขาด้วย
อันนี้ขึ้นไม่ได้เสร็จ
ทำไมอ่ะ แล้วบางแสนคนเยอะมาก
เปิดช่องดีวนไม่ต้องขึ้นละ
ไหนตรงนู้น
อยู่ทางไหนโรงแรมอยู่ไหน
เดินไปหาดวอนภา
มันไปจะอยู่หาดวอนก็ติ
ไม่ใช่ อยู่แหลมแท่น
อยู่แหลมแท่น ว่าวอนนภานั่นมีอยู่มีหอยตลับ แต่ว่า
แต่วอนนภาน่ะมัน
เออ
แต่ตีวอนนภานั่น
ผู้หญิง
วอนนภาน่ะมันจะบ่มีนี่นะพี่ มันจะบ่มีเก้าอี้ก็อย่างอี้ โอ้บางเสียงเขามาแล้วว่ะเขาสะดวกสบายเนาะเขามีสุดบ่มีหยังก็มีขายหมดเนาะ แต่พอเขาก็จ้องเนาะ จิ๋วติ
วันนี้วันหยุดเนี่ย วันอาทิตย์ มันจะ
คนแน่นนะ
รถ ซ่อนกับกี่กันกี่กันนะ
สามซ้อนสี่ซ้อนห้าซ้อน
ไปอยู่ตั้งไหนอย่างเงี้ยเด้นะ
พิกัดโรงแรมรอยัลบี
จอดนี่ดีกว่า
เรือบางแสนที่เขาหาหอยนู่นน่ะพี่น้อง ข้างล่างนู่นน่ะ เขาเริ่มหาแล้วเห็นไหม น้ำลงเห็นโขดหินเพียบเลย คนกำลังหาหอยอยู่เต็มเลยเนี่ยน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ว้าว นี่คนว่างนะคะ นู่น นั่น มาเจอของจริงแล้ววันนี้ เขากำลังหากันเต็มเลย น้ำเริ่มลงตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลงไปหาหอยกันนะคะ นี่คือชายหาดบางแสนนะคะ ว้าว ถึงละ ถึงละ คุณลุงไปหาที่จอดรถฝั่งนู้นล่ะ ใกล้ๆอีกหน่อยนึง ทางเดิน ว้าวว้าวว้าว <laughs> ดูชุดคนเตรียมหาหอยค่ะ ใส่รองเท้าใส่กางเกงเกาหลีเข้าใจมากๆเลย มีเด็กน้อยหาหอยน่าจะหาหอยตลับ อยู่ ตรงฝั่งนี้นะคะ หอยตลับมีแต่ดอนร้อนจังเลย ลงมาป่ะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ หาดบางแสนที่หาหอยแมลงภู่ ต้องใส่ชุดถึงขนาดนี้เลยนะพี่น้องร้อน แม้นี่ก็ใส่กันแดดเดี๋ยวน่าจะเป็นฝ้า เล่นก็ได้ เนี่ย มีแค่นี้อ่ะ
แต่ว่าฟาดไปหมดแล้ว <laughs> เขาฟาดไปหมดแล้ว นี่
ยังมันยังไม่ลง
มันยังไม่ลง คนจากนั้น
พี่มันยังมียังไม่ลง ไม่รู้หอยนะคะ คนสวยของเรา คนเขาเริ่มหากันแล้วค่ะอุ้ยพี่คนนี้เขาได้เป็นกระสอบแล้ว
เขาได้เต็มไปแล้ว
ใช่ปะ
เอางมเอาอันนี้
เดี๋ยวนี่ ค่ะ
โอ้ยเย้
คนนี้เขาจะกลับแล้ว อันนี้ มาแต่ ขออนุญาตนะคะ อันนี้มาแต่เช้าแล้วเหรอคะ
เพิ่งมาครับ
อันนี้คือได้แล้วเหรอคะ
ยัง
อ๋อ เห็นเป็นกระสอบ <laughs> จ้ะ
ได้เดี๋ยวผมจะลงไป
พี่แล้วเขาจะลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ก็ เดี๋ยวน้ำจะไปอยู่นี่น้ำสามค่ำไอ้ตรงที่คนเขาอยู่อ่ะ
จ้ะ ค่ะ
เดี๋ยวน้ำก็แห้ง
อ๋อ เราก็เลยหาได้เนาะ
เดี๋ยวเดินไปหาได้เลยอ่ะ
จ้ะโอ
น้ำแห้ง
้ ค่ะ
เนี่ยหอยเห็นนี่หอยดำๆหอยน้องเมืองปูกันเนี่ย
เรา ค่ะ เป็นลูกเขาใช่ไหมคะ
เป็นลูกเขายังไม่โตเนี่ย
จ้ะ สีดำๆเนาะ
แต่เดี๋ยวเขา
ถ้าโตๆจะอยู่ข้างล่างนะพี่
พอน้ำลงแห้งน้ำลงแห้งใช่ไหม
จ้ะ
แต่เดี๋ยวน้ำมันร้อนน้ำลงแห้งน้ำมันร้อนไอ้หอยที่มันเงี้ยมันตายหมดนะเนาะ
จ้ะ ค่ะเออ
ตาย
ตายเหรอคะ
มันตายหมดเดี๋ยวก็เกิดมาใหม่
อ๋อ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะตาย
ตายหมดนะครับ
ถือเขาถึงไม่ว่าเนาะ
ไม่ว่าครับ ตอนนี้เนี่ยหอยแบบเนี้ยหอยธรรมชาติอ้วน
เออ จ้ะ
หอยตำโป๊นู่นน่ะที่เขาปลูกอ่ะ
ค่ะ ที่เขาปลูกไว้มันจะไม่ค่อยอ้วนเหรอคะ
มันค่อยอ้วนในหอยธรรมชาติอ้วนฝ่า
อ๋อ ค่ะ
ตอนนั้นเราโล50 60 แต่ต้มแล้วเนื้อมันไม่หวาน
จ้ะ ค่ะ อันนี้พี่เก็บไปขายใช่ไหมคะ
ไปต้มกินเองครับ
ต้มกินเองค่ะ
ครับผม
<laughs> ค่ะ
วันนั้นเห็นเด็กคนนู้นน่ะไปหาหินนู้นน่ะมันไลฟ์สดอะไลฟ์สดอะ
จ้ะ ใช่ใช่
หินก้อนนู้นน่ะ
ใช่เขาชื่อธันวาเขาแนะนำมานี่แหละ
เนี่ย
ทำช่องเหมือนกัน
เขา ไปหานู้นน่ะเขาตั้ง
ค่ะ
โทรศัพท์ไว้เขาก็หาหอยเขาโชว์เงี้ย
ค่ะ ใช่ จริง
นี่มันจะลงเลยประมาณกี่โมงนะครับ
นี่เรา ก็เลยมาถ่ายดู
เนี่ย เดี๋ยวน้ำก็แห้งตรงนี้ให้น้ำแห้งหมดเลยครับ
จ้ะพี่มันเริ่มแห้งไปเรื่อยๆถึง
ตอนนี้กี่โมงครับในกราฟอ่ะ
เพราะ
11 โมงแล้ว
11 โมง
10 โมงครึ่ง 10 โมงครึ่ง
เดี๋ยวน้ำตรงนี้แห้งไงตรงเนี้ยเนี่ยฝนจะตรงเนี้ยแ
10 โมงครึ่ง
ค่ะ
ห้งไปถึงเนี่ยสองคนอยู่งั้นน่ะ เนี่ยจะมีเด็กคนนั้นคนนึงอยู่เนี่ยตรงนี้แห้ง
ครับ
อ๋อ
อันนี้มันเกิดมาจากอะไรซิวมาจากนู่นนะครับ
ถ้าแห้งนี่แห้งหมดเลยเหรอ
เนี่ยมันแห้งไปถึงฝนเนี่ยแห้งเลย
นะ
ทำไมถึงมันมีหอยครับ
พี่เขาใจดีมากๆค่ะให้ข้อมูลดี
พวกมาจาก
เพราะว่าเก่านี้มันเกิดมันเชื้อไง
อ๋อ
เชื้อ
ผมนึกว่าเขาทำกันแล้ว มา
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้เป็นของธรรมชาติเนาะ
เชื้อเอาเอง
เขาก็รอ
เออทุกคนรอ
เดี๋ยวน้าก็งมมากินได้
ค่ะ
อ๋อครับ
ใช่พี่เขาบอกว่าถ้าเราไม่เก็บเขาก็ตายพ่อ
อืมอืมอืม
เพราะอย่างนั้นต้องเก็บนะคะ
โอ้ยเขาเก็บเดี๋ยวน้าไปดูจากหินเนี่ยหินก้อนๆใหญ่เด็กๆ
ใช่ ค่ะ
อ๋อ
ขึ้นเนี่ยคนน่ะตัวเพียบเลยอ่ะ
จ้ะ เพราะว่าเขาที่ตายเพราะว่าน้ำมันลงใช่ไหมคะ
พอมันทีมันอ้าปากเนี่ยเราจะเอาตัวไม่อ้าปาก
ค่ะค่ะ จ้ะ
บานเลยเนี่ย
อ๋ออย่าเอาตัวอ้าปากใช่ไหมคะถ้าตัวอ้าปากคือไม่ดี
ใช่ มันตาย
มันตายแล้วอ๋อ
มัน โดนความร้อนน้ำแดดเงี้ย
จ้าจ้า
น้ำเค็มมันร้อนมันก็ตาย
อ๋อ
เหมือนน้ำเค็มเขาต้มอ่ะ
ค่ะ
อยู่ตามผิวน้ำน้ำจะร้อน
ใช่ค่ะ
ถ้าน้ำลึกๆมันจะน้ำจะเย็น
ค่ะอ๋อถ้าน้ำร้อนก็ตายอีก
ตายอีกครับ
ถึงอยู่ในน้ำ อย่างนี้ถ้าเราเก็บขึ้นมาเขาจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงอะคะ
เออลุง
ถ้าว่า ถ้าหนูอยู่บ้านไกลใช่ไหม
จ้ะ
เก็บไปอย่าเบิกทำมันอยู่มีรากมีอะไรติดในถุงเนี่ยอย่าเบิกทำเลย
ค่ะ
มันอยู่ได้2 วัน
อยู่ได้2 วันอ๋ออย่า
ถ้าเราเตาะเพียงออกอะไรออกแกะออกเขาไปล้างน้ำเสร็จแล้ว
จ้ะ
อยู่เดียวมันวันเดียวตายวันเดียวก็
อ๋อค่ะ
พอข้ามวันมันก็เน่า
อุ้ยขอบคุณค่ะเป็นความรู้ที่ดีมากถ้าเราเก็บไปนี่ เอาเขาอย่าเอาอะไรออกเขาก็สามารถอยู่ได้โดยไม่ต้องแช่น้ำ
ใช่ครับอยู่ได้วัน
จ้ะ
ฟ้าอยู่ได้
อ๋ออันนี้หนูอยู่กรุงเทพไหมคะ
จ้ะ
หนูก็เอาใส่กระสอบเอาใส่กระสอบไม่รู้จะได้กี่ตัว
ใช่ เนี่ย บางคนก็หาไอหอยเสียบไปดองใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ จ้ะ
เขาบอกว่าทำไงอยู่ได้หลายวัน
ค่ะ
แต่บ้านเขาไกลอ่ะ
ค่ะ
บอกกับร่อนหอยเสียบร่อนไปใส่แป้งไปก็เอาทรายทะเลอ่ะใส่ไป
ค่ะ
อยู่ได้3 วันยังไม่ตายเลย
โอ้
อย่าไปล้างน้ำก่อนนะ
จ้ะจ้ะ
เอาทรายทะเลใส่ไปปนกับเขาอ่ะเขายังอยู่ได้
ใช่เอาทรายใส่เขาไปด้วยพี่แล้วเห็นเขามีในออกใน YouTube อะเขามีหอยตลับด้วยแถวเนี้ยเขาขูดในทรายใช่ไหมมี
นี่ไงหอยกระหลับไงเดี๋ยวน้ำลงก็ผมจะหายดู
ค่ะ น้ำลงเราสามารถเขี่ยเอาได้เนาะ
ตรงเนี้ยได้
จ้ะ
เนี่ยผมเอามีเหล็กขอบมีเหล็กเนี่ยเขี่ยอย่างเงี้ยเขี่ยเนี่ย
ค่ะต้องมีเหล็กแบบนี้ อ๋อเราเอาช้อนได้ไหมคะถ้าเรามี
ช้อนมีช้อนเขี่ยได้
เขี่ยได้เนาะน้องเตรียมช้อนมาคืออยากจะมาหาดูเห็นเขา
ได้หมดอะ เนี่ยเดี๋ยวนี้น้ำแห้งไงเดี๋ยวก็มีเนี่ย
ลงในนู้น จ้ะ อ๋อรอให้น้ำแห้งนิดนึง
ตรงนี้อย่างนี้น้ำเริ่มแห้ง
ค่ะก็เก็บเหมือนหอยนั่นแหละแมลงภู่นั่นแหละอย่าเพิ่งล้างใช่ไหมคะ
ใช่
ถ้าเราจะทำกินเราเอาไปบ้าน เราสามารถเอาไป ต้มไว้ก่อนแล้วเราก็แกะใส่ช่องฟิตเนาะค่ะ
ไอ้หอยตลับนี่นะ ไปถึงบ้านใช่ไหม
จ้ะ
แช่น้ำจืดก็ได้สักพักหนึ่ง
ค่ะ
พอมันอ้าปากมันคายทรายก่อนเราก็ต้
อ๋อค่ะค่ะ
มเสร็จก็แกะล้างให้เรียบเลย
จ้ะ
แล้วทำลาบ
ลาบหอยค่ะ
หอยได้หมด
อร่อยจ้ะ
คล้ายๆหอยตลับเล็กเล็กหอยตะปุกอะ
จ้ะ
หอยตะปุกมันจะตัวอ้วนกว่าไอ้หอยตลับไอ้เขาตัวลาย
ค่ะ จ้ะโอ้ยน่ารักมากหนูน้อย
ไอ้นกเหียเขาดูตัวงี้ลูก
เดี๋ยวนะ
แถวนั้นอ่ะเกี่ยวดูเออ
น้องเขากำลังเขี่ยอยู่ค่ะ
หนูอยากเกี่ยวหรือเกี่ยวไปเรื่อยเออ
ปูมาเชียร์ไต้น้องนี่ก็ได้นะหอยมูกหอยตลับนั่นน่ะลองมาเชียร์ไต้น้องเลย ลองเชียร์พอแล้ว
ลองเขี่ยดูลองเขี่ยเขาดูเป็นไงตัวแบบไหน
พี่เขาน่ารักมากค่ะให้ข้อมูลทุกอย่างเลย พี่เขาหาประจำหาไปทานเหมือนกัน
ตัวเยอะอะไรยัง โอเค
น่ารักจุง ค่อยๆเดินลงก่อนตัว นะ
ยังไม่ได้
มีที่เขี่ยแบบนี้ถึงจะดีเนาะ
ใช่ มันต้องมีเก็บแบบที่เก็บเลย
ค่ะ ถึงว่าแถบนี้คนเขาไม่มาเล่นน้ำเพราะว่ามันเป็นโขดหินเนาะเล่นไม่ได้เขาเล่นหาดตรงนั้น
ใช่
ตอนแรกก็แปลกใจเขาบอกว่า หาดบางแสนจะมีหอยได้ยังไงเนาะ ที่แท้อยู่ตรงนี้นี่เอง
เยอะแยะ หอยมีหลายอย่าง
เพราะเมื่อก่อนเรามาช่วงน้ำขึ้นเราไม่ได้สังเกตนะคะว่าตรงนี้มีโขดหินนะ
คนเลย
<laughs>
เนี่ยคนพัทยามาหากันเนี่ย
ค่ะ ตามมาจาก
ไม่ใช่บ้านเรานะ
ค่ะ
ไอ้คนมาไม่ใช่คนบางแสนคนมาจากที่อื่นเนี่ย
ใช่ ตามมาจากใน YouTube แหละเขา
เนี่ยแบบเนี้ยเหรอ
นี่กันนี่เหรอคะนี่คือหอยอะไรนะคะ
เนี่ยเรียกเนี่ยเขาเรียกก็หอยกระปุกเนี่ย
นี่คือหอยกระปุกอ๋อ
คล้ายหอยตลับอ่ะ อย่างเงี้ย
คล้ายหอยแครงด้วยเนาะ
เนี่ยหอยเนี่ยหอยแบบนี้ที่บอกว่าเอาไปต้มแล้วทำลาบขายทำลาบกินได้เนี่ย
ค่ะ จ้ะ แล้วอร่อยด้วยเนาะ
อร่อยเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย เรียกหอยกระปุกเนี่ย
อ๋อค่ะ
เนี่ยหอยแบบเนี้ย
จ้ะ นี่ได้แล้วหนึ่งตัว
เนี่ย
<laughs> ตัวเล็กเลย
<laughs> เนี่ยหอยแบบเนี้ยเนาะ
ค่ะหา อันนี้ก็อร่อยทานได้
เนี่ยหอยแบบเนี้ยเดี๋ยวน้ำลงก็ตรงเนี้ยเยอะแถวเนี้ย
จ้ะ
มันเขาชุม
อุ้ยนี่ไงหอยแมลงภู่ที่เขามีอย่างเงี้ยคือนี่คือเขาตายแล้วเนาะอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
เนี่ยตายแล้ว ตรงนี้ก็สังเกตก็มีเนี่ย มีหอยแมลงภู่อยู่ตรงนี้ด้วย
เกา เนี่ยหอยผู้เขาเกาะอย่างนั้น
เกาะอยู่น้อยๆอย่างเงี้ย ยังไงเขาก็ไม่รอด แต่เดี๋ยวเขาก็ขึ้นใหม่ได้
เนี่ย ได้เดี๋ยวก็เกิดมาใหม่
จ้ะ
เดี๋ยวน้ำไม่แห้งเดี๋ยวก็หาหอยตรงนี้เอง
โอ้ ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่บาปเนาะเพราะว่าถ้าเราทิ้งไว้เขาก็ตายเนาะไปเป็นอาหารของพวกเรา
ตายไม่บาปครับ
วันนี้เราก็เก็บไปทานได้
เนี่ยคนมาไกลๆกันนะมาหากินกันนะไม่ใช่บ้านเราบางแสนนะ
จ้ะ ใช่
บางแสนจะน้อยมาก
เนี่ยพรุ่งนี้นะคะ8 9 10นี่คนจะมาเยอะมากเลย
อย่างนี้มันเป็นหอยจานอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างนี้หอยจานเนี่ย
นะคะพี่มันมีเรียกหลายชนิดถ้าอย่างนี้เรียกว่าหอยจาน
นี่หอย นี่ หอยจาน
อ๋อค่ะ
มันก็มีตัวก็ผัดกินได้เหมือนกัน
ค่ะค่ะ
เรียกหอยจาน
อ๋อ
เรียกหอยจานอย่างนั้นเรียกหอยกระปุก
ถ้าเราอยู่ใกล้ทะเลนี่เราสามารถหากินได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างครับ
ค่ะ ดีจังเลย
ยกเว้น กินไม่ได้คนบางแสนเขาจะบอกว่ากินไม่ได้
ค่ะ ค่ะ มันมีหอยอะไรมั่งที่กินไม่ได้ไม่มีพิษอะเนาะ
ไม่มีครับ
กินได้ทุกอย่างดี
กินได้ทุกอย่าง
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูล <laughs> เดี๋ยวจะลองหาไปด้วยกัน
<laughs> ครับผม
<laughs>